นี่ค่ะ มันต้องใช้ไมโครเวฟด้วยนะคะ
แล้วไปนึ่งเราเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็จะเป็นแบบ มีเนื้อทาโกมีเนื้อทาโกะก็คือปลาหมึกนะคะ นี่มันจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ให้มีหลายซองด้วยแล้วก็เขาจะมีที่ตวงน้ำให้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือฐานฐานที่จะทำทาโกะนะคะ และเราก็มาทำกันเลยค่ะ ตั้งตอนขั้นตอนแรก
ตัดออก
ผสม
แล้วเราก็มีส่วนผสมเพิ่มเติมนะคะ ก็คือน้ำหนึ่งขวดค่ะ แล้วก็กรรไกรตัดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวขอดูอ้าวเราเอาไว้นะ
กล่อง
ใช่ อย่างแรกนะคะ เราก็จะต้องตัดตัวนี้ก่อน ตัดเลยค่ะ ต้องตัดให้เท่ากับเส้นหน่อยนะคะ อึ๊บ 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 อ่า โอเค ได้แล้วนะคะ แล้ว นี่ก็คือตัวทำทาโกะ แล้วเราก็มาทำกันเลยค่ะ อุ้ยไม่ใช่ ต้องตัดตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกัน อึ๊บ
พี่รอแป๊บหนึ่ง
นั่นจะชน นะครับไม่มีความเอาไว้ที่ เอาเลย ไม่มีความเป็นชนชนได้สอน อะไรกันนะครับ ทำไม
ใกล้ๆอย่าพึ่งนะคะ ตัดก่อนค่ะ
คนใช้
อึ๊บ เออ
สัญญา
นะครับ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ปึ๊บ ระวังพอตี้ อึ๊บ เกือบได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ แล้ว อ่ะ ตรงนี้ด้วย อึ๊บ อ่า โอเค ได้เลยค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาตัดตรงนี้ด้วย
สีแดงนี่นะครับแกะแล้ว
นี่นะคะคนอยู่
ยังคนอยู่
ไม่ได้ไม่ใช่
โอ๊ยทำไมมันคนไม่ได้อ่ะ
อย่าทะเลาะกันสิคะ
ไม่ใช่ ใช่รถกันเลย แต่ก็ช่วยที่จะทำให้
อุ้ยกลิ่นปลาหมึกมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่มา อุ้ยหอมอ่ะ
เอ๊ะ ไม่จะกินหอมมาก
กลิ่นของจริงหอมนะ
หอมมากอะ
เดี๋ยวจะได้แล้วนะคะ พอตี้ เราขอ มันแห้งเกินไปอ่ะ
ไม่หรอกคนไปเรื่อย
โฟตี้มันต้องคนนานค่ะ
จ้า
มันต้องคนนาน จึ๊บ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  คนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
ๆอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันก่อน
ด้ามจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะฮะ นี่ครับดู หลังจากที่เราเสร็จแล้วนี่เราก็เอา
เฮ้ยอยากเหรอ
อันนี้นะครับมาใส่แป้นพิมพ์อย่างนี้ครับ
เนี่ย
โอเค
เนี่ยค่ะ
เราถ่าย
ไม่เอา
มาม่าจะไปถ่ายรูป หนูถ่าย
เนี่ยค่ะ เอาออกอ่ะ มันต้องให้เอาออกนะคะ
นี่เด็กจะเป็น
เอา ขอบขอบออก หน่อย
ไม่เอา
นะคะ
จะเป็นแบบนี้ครับ
ทำประมาณห้าหกอันนะคะ นี่ได้อันหนึ่งแล้ว นี่ อันที่สองเราก็จะมาเลยค่ะ เราจะใช้น้อยๆหน่อยนะ เนี่ยค่ะ ใส่นอนเลย นี่ ใส่นอน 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 นอนใส่ไปเลย ใส่อีกนิดนึงนะคะ
อันนี้จะเป็น
ใส่เยอะกว่าปริมาณนะคะ
สาย
มันจะได้สวยงามค่ะ ดิ้นดิ้นดิ้นยังไม่ตาย เนี่ยค่ะ มันก็จะปึ๊บแบนเลยค่ะ เหมือนเนื้อหมูเนาะ
ซองใหญ่ๆแบบนี้
อืม โอเค เราก็จะแกะอันนี้กันนะคะ
มามามา มาใช้กรรไกรตัด ตีตี
โอตี้หยุดก่อ้นค่ะ หยุดก่อน
ขั้นตอนต่อไปนะตัดอันนี้ออกมาครับ อันนี้ส่วนนี้คือแป้ง มีกลิ่นนะครับหอมมากครับดมดมได้ครับ
อ่ะ
หลังจากนั้นนะครับเขาบอกให้เราวางวางใช่ไหมครับ
อ่ะ กลิ่นหอมจริงๆค่ะ
ก็จะ
โอ้
ไม่ใส่
จะก็ฉัน พอมามา
ตัดตัด อุปกรณ์ในการ
เออเออโฟตี้โฟตี้โฟตี้ คนลูกคน นี่ก็ออกมาแล้วนะคะทาโกยากิ เด็กๆทะเลาะกันมาก
ถ่ายไม่ได้
อ่าทีนี้เราก็ราดซอสนะคะ
อืม
ซอส
ไม่ต้องมาวางจานก่อน
ไม่เป็นไรค่ะใส่นี่เลยค่ะไม่ต้องยุ่งยาก ราดเลยค่ะ ราดเป็นแนวไปเลยค่ะแนวเลยค่ะเป็นแนว พอแล้วค่ะเออ ลูกนั้นพอแล้วอ่าลูกต่อไป
ลูกนี้เตี้ยสุดๆเลยอ่ะ
เออโอเค
ท้ายมันติดเออประมาณ
ราดซอสแล้วค่ะ
มีสลายนี้ก็มี ใช่เลย
ชุดเล็ก
พอดีอัน
นี่ค่ะเสร็จแล้ว
ก็มือค่ะ
มามาจะกินอ่ะ
ราดให้หมดสิคะลูก
จะกิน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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้เจ๊กันราดก่อน ราดให้หมดสิคะเนี่ยน้อยๆน่ะราดเลยค่ะอืมยังมีอยู่เลยเออราดให้หมด
มามามาไม่ได้ได้ไหม
โอเค
อันนี้ เนี่ยยังเหลือเยอะเลยกัส ให้มันให้มันไม่เป็น
มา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 จะกิน
เออเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอราดซอสให้เสร็จก่อนนะคะ
โอเค
เอว
โอเคหมดแล้ว
มาดิเอวมาดิ
เราก็จะใส่ซอสนี้นะคะ
ไม่ยอม
มายองเนสค่ะ
เพื่อชีส
ใส่เยอะสิ
นิดเดียวนิดเดียว
ใส่อะไร
มันมีน้อย อ่า อ่านั่นแหละลูก โอเค เออนั่นแหละลูก
นี่ อันแรกยังเยอะเลยเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งก่อน
ขอหน่อย ขอไม่ขึ้น
ปาดลงไปเลยลูกปาดไปเลย
ไม่ต้องกลัวปาดลงไปเลย ปาดเลยแหละ
อันอันนี้อันนี้อันนี้
น้อยมาก
เออ
แล้วก็อัน
อันนี้ โอเคมีอีกไหม
อันสุดท้าย
โอเค โอเคค่ะ
อันนู้นอันนู้นอันนี้ อันนี้มันน้อยกัดกัดยังจะ เออ
เด็กพร้อม
พอละ โอ้ย อืม
หนึ่งสอง
สองสามไหนชูด้วยชูด้วยชูด้วย
นี
นี่
สุก่ไหนวะวะ
ไหนฟตี้ฟตี้ เออเรียบร้อย
มันไม่นอนอ่ะ